รู้สึกคือซึ้งเลยอ่ะคือจริงๆน้ำตาคลอเลยผมรู้สึกว่าเฮ้ย หรือว่านี่คือจุดที่แอ้จะมีความสุขละ จะเปลี่ยนละ นะฮะฉะนั้น พอมาเป็นรอบสองเนี่ยแอ้มีความเปลี่ยนไปโดยสิ้นเชิง ไปเที่ยวได้ ยาแรงขึ้นด้วยนะฮะแต่ไม่ทรมานแล้ว ซึ่งอันนี้ผมไม่รู้จะพูดว่ายังไงนอกจากแค่จะบอกว่าใจนี่มันวิธีทำใจนี่มันสำคัญจริงๆ เดี๋ยวแอ้อาจจะแชร์ได้ว่ามันต่างกันตรงไหนแต่ว่า ทำให้พยาบาลมีความสุข อันนี้ก็เป็นอีกอันหนึ่งซึ่งต้องผมว่ามาจากเนื้อแท้ของใจแอ้เองด้วย คือไม่ตีโพยตีพายไม่ทำให้คนรอบข้างทุกข์ ตั้งใจจะให้พยาบาลมีความสุขแอ้เคยเล่าให้ฟังเล่าให้ผมฟังแล้วก็เล่าให้ จริงๆมีการเขียนไดอารี่ด้วยนะฮะ เคยเขียนบอกว่าพยาบาลเขาก็ลำบากอยู่แล้วเขาเจอคนที่แย่กว่าเราเยอะทุกวันตลอดเวลาทั้งวัน เขาลำบากกว่าเขาเจอหนักกว่าเราตั้งเยอะ แต่เขาก็ยังดูแลเราอย่างสุดๆนะฮะเราต้องทำให้เขามีความสุข แล้วเขาก็ทำให้ผมมีความสุขด้วยคือเขาไม่เคยทำให้ผมรู้สึกว่าแบบ ลำบากเลยอะในการดูแล ไม่วีนใส่ไม่เหวี่ยงใส่ไม่อะไรต่างๆไม่รู้คิด ยังไงบ้างถึงได้แบบสามารถจะทำให้
ก็
ตัวเองก็ทรมานแต่ทำให้คนรอบข้างก็ไม่ได้ลำบากด้วย
ค่ะคือจริงๆแล้วเรื่องของการทำใจตัวเองเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดนะคะคือที่การเป็นมะเร็งรอบสองและการรักษารอบสองมันทำให้แอปเปลี่ยนวิธีคิดไปได้เนี่ยมันเกิดจากก็น่าจะเกิดจากการปฏิบัติธรรมด้วยก่อนที่จะไปเจอว่าเป็นมะเร็งรอบสองก็คือเรื่อง list นั่นแหละ list ที่ว่าอะไรที่จะเสียดายถ้าไม่ได้ทำ10 อย่างนั้นเนี่ยมันทำให้เราคิดว่าเอ้ยมะเร็งรอบสองเนี่ยแสดงว่ามะเร็งนี่มันค่อนข้างที่จะเป็นตัวที่แรงเพราะฉะนั้นเราอาจจะรักษาไม่หายก็ได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะทำทุกวันของเราเนี่ย ทุกๆวันของเราที่เหลืออยู่เนี่ยให้เป็นวันที่ดีที่สุด ในความคิดของเราว่าถ้าเราตายจริงๆเนี่ยเราไม่เสียใจ เพราะฉะนั้นตอนที่เราเป็นมะเร็งเนี่ยถามว่าเราทำดีอะไรได้ไหมจริงๆแล้วเราทำได้เยอะมากนะคะ เราทำได้เยอะมากเลยแค่เราทำใจเรา ให้ดีทำใจเราให้มีความสุขทำให้คนที่พยาบาลอยู่ข้างๆเราคนที่ดูแลเราเขามีความสุข เราไม่อารมณ์เสียใส่เขาเรายิ้มแย้มพูดคุยกับเขาเราถามถึงชีวิตเขาบ้างเราเจอพยาบาลหรือเจอคุณหมอที่เข้ามาเราก็เป็นคนไข้ที่ทำให้พยาบาลและคุณหมอเนี่ยเขาทำงานได้อย่างง่ายๆทำให้ชีวิตของพยาบาลและหมอเนี่ยเขาไม่ลำบากมากไปกว่านั้นที่เขาจะต้องมาเจอกับคนไข้อย่างเรา พวกนี้มันก็เป็นการทำบุญแล้วนะคะหรือว่าเราอยู่ในเราต้องอยู่คือแอดต้องอยู่ในห้องปลอดเชื้อโดยไม่ได้ออกไปไหนเลยเนี่ย1 เดือนเต็มๆที่โรงพยาบาลกรุงเทพตอนที่เปลี่ยนถ่ายไขกระดูกเนี่ยค่ะซึ่งถ้าสมมุติเราไม่ทำใจเราให้ดีเนี่ยเราอาจจะหงุดหงิดมากเพราะเราเคยเป็นคนทำงานเคยเป็นคน active เคยเป็นคนที่แบบแต่ละวันนี้มีกิจกรรมเยอะแต่ว่าพอเราต้องเข้าไปอยู่ในห้องนั้น โดยที่ออกไปไหนก็ไม่ได้คนเข้ามาเยี่ยมเนี่ยก็ต้องถูกคัดกรองจากพยาบาลก่อนว่าห้ามป่วยห้าม มีไข้แล้วก็ต้องใส่หน้ากากต้องอะไรอะไรอย่างเงี้ยคือมันเป็นห้องที่คล้ายๆกับเป็น ที่จองจำอันนึงเลยที่แบบกฎมันเยอะมากนะคะ เวลาสามีมานอนเฝ้าเนี่ยก็ห้ามนอนในห้องเดียวกันต้องแยกไปนอนอีกห้องนึงข้าวก็ห้ามทานร่วมกันต้องไปทานอีกห้องนึงอาบน้ำก็ต้องไปอาบอีกห้องนึง นะคะคือในห้องเรานี่จะเป็นอากาศเราหายใจคนเดียวคนอื่นห้ามแบ่งอากาศนี้หายใจ นะคะจริงๆนะคะนี่คือทางการแพทย์เลยคือเขาจะทำให้ห้องนั้นเนี่ยอากาศนอกไม่ให้เข้าอากาศในไม่ให้ออก
อาการไหนให้ออกได้ครับ
อากาศในให้ออกได้อากาศนอกไม่ให้เข้าอะไรอย่างเงี้ยซึ่งเราก็มาคิดว่า ถ้าเราไปอยู่ในห้องนั้นแล้วเราทำใจเราให้ทุกข์เนี่ยโอ้โหมันจะต้องเป็น1 เดือนที่
มันเกี่ยวกับเรื่องจิตใจมาก
ทรมานแสนสาหัสมาก ทั้งผู้เฝ้าทั้งพยาบาลทั้งหมอทั้งเรามันไม่มีอะไรที่จะดีไปเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ว่าร่างกายเราเนี่ยมันจะเกิดอะไรขึ้นเนี่ยเราจะไม่ยอมเด็ดขาดที่จะให้ใจเรา ทุกข์ เราปฏิญาณกับตัวเองเลยว่าเราจะไม่ยอมเด็ดขาดที่จะทำให้ใจเราทุกข์ เพราะฉะนั้นเนี่ยตอนก่อนไปก็คิดเลยค่ะ ถ้าเป็นแบบเวเคชั่น1 เดือน วันหยุดยาว1 เดือนในชีวิตฉัน <laughs> ฉันจะทำอะไรดี <laughs> แบบที่แบบไม่มีใครจะมาว่าด่าว่าอะไรได้เลยว่าขี้เกียจ ทำไมไม่ลุกขึ้นไปทำอย่างอื่นบ้างอะไรเงี้ยงานการทำไมไม่ทำอะไรคือไม่มีใครว่าอะไรได้เพราะฉะนั้นเราจะเหมือนเป็นวันหยุดยาว1
ครับ
เดือน
คือเราคิดกันจริงๆนะฮะอาจจะฟังดูแบบ เรา ตั้งใจให้มีความสุขเกินไปแต่เราคุยกันอย่างนี้จริงๆนั่นคือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น คือวันแรกที่บอกว่าอ่ะวันเนี้ยต้องเข้าห้องละ ผมก็เรารู้อยู่แล้วมันต้องประมาณเดือนครึ่งอย่างยาวถ้าโชคดีอย่างสั้นก็เดือนหนึ่ง ภูมิจะกลับมา บอกคุณหมอเลยคุณหมอผมเอา คือเขาเริ่มขี่จักรยานเขาไม่เคยออกกำลังเลยเท่าไหร่แต่ว่าเขาเริ่มขี่จักรยานหลังจากป่วยครั้งแรกอยู่กับที่ก็เป็นจักรยานผม ว่าโอเคเดี๋ยวจะซื้อของขวัญ ให้จะซื้อจักรยานของแอ้ให้ นะครับแล้วจะไปตั้งไว้ในห้อง นั่นแหละเตรียมไว้ขี่ทุกวัน ก็เลยไปซื้อจักรยานเลยติดรถมาถึงเข้ามาในโรงจูงเข้ามาในโรงพยาบาลคุณหมอก็ใจดีมากพยาบาลใจดีมากอนุญาต ก็เอาจักรยานอยู่กับที่ไปไว้ในห้องเช็ดแอลกอฮอล์ทั้งคันเลยนะจักรยานเช็ด คุณพยาบาลเช็ดให้ ก็ไปวางไว้ปรากฏว่า ได้ปั่นอยู่2 วัน หลังจากนั้นก็คือนอนและอาเจียนอย่างเดียว พูดง่ายๆไม่ได้ใช้ แต่ว่าสิ่งที่ได้กลายเป็นว่าแอ้ได้มองจักรยานทุกวัน และนี่คือสัญลักษณ์ของการที่จะหายป่วยและจะรอวันที่จะไปขี่จริง ได้ประโยชน์มากๆนะฮะคือมันเป็นความรู้สึกแล้วเราคุยกันบอกว่าเนี่ย นี่คือ vacation ของเรานะ ไม่ต้อง guilty เลยนะนี่คือ vacation ที่เราจะได้อยู่ด้วยกันไม่มีใครมาบ่น แล้วก็ผมก็พยายามทำให้มีความสุขตลอดคือเอาเข้าไปก็เอาคอมพิวเตอร์เสียบทีวี เปิด YouTube เป็น VJ เปิด YouTube เที่ยวรอบโลกเลย วันนี้จะไปเที่ยว
เที่ยวในทีวีนะ
<laughs> วันนี้จะไปเที่ยวไหนคือเปิดให้คือ entertain นะฮะ ก็อย่างที่บอกเราดูแลใจหมอดูแลกาย คือ entertain อย่างเดียวทำอะไรจี้ๆให้ดูไปเรื่อยๆเป็นวันๆแล้วก็ให้ entertain มากที่สุดแต่ ก็ผ่านมาได้เดือนนึงคือ
คือจริงๆแล้ว อันที่เรื่องเกี่ยวกับใจเนี่ยคืออยากจะให้กำลังใจคนที่อาจจะต้องไปผ่านการรักษาที่มันยากลำบากนะคะ ว่า คือเราต้องเอาสิ่งที่เราเรียนรู้จากธรรมะนี่มาใช้ก็คือที่หนังสือธรรมะหลายๆเล่มเนี่ยจะเขียนว่าต้องอยู่กับปัจจุบัน หรือว่าเวลาเราไปปฏิบัติธรรมพระครูบาอาจารย์ทุกคนก็จะบอกว่าให้อยู่กับปัจจุบัน อันนี้คือแอดได้ใช้จริงๆในชีวิตจริงเลยคือเมื่อก่อนเราไปปฏิบัติธรรมเราก็จะรู้ภาคทฤษฎีแล้วก็ปฏิบัติผ่านการนั่งสมาธิกับเดินจงกรมใช่ไหมคะแต่ในเวลาที่เราไม่สบายจริงๆเนี่ย ถ้าเราไม่อยู่กับปัจจุบันเนี่ยโอ้โหเราจะทุรนทุรายและเราจะทุกข์มาก คืออันนี้แอมไม่สามารถพูดแทนแบบโรคอื่นๆได้แต่ถ้าเป็นโรคมะเร็งเนี่ยและต้องผ่านการรักษาด้วยการให้การฉายแสงหรือว่าทำคีโม ขอบอกเลยว่าการอยู่กับปัจจุบันเนี่ยมีผลมากในแง่จิตใจในช่วงที่แออยู่ในห้องปลอดเชื้อ1 เดือนครึ่งเนี่ยมันเหมือนกับไปออกรบ มันเหมือนกับไปออกรบคือเราแต่ละวันเนี่ยพอเราหลังจากที่เข็มแรกฉีดคีโมโดสแรกฉีดเข้าไปปุ๊บ โอ้โหศัตรูแต่ละด้านนี่ก็ค่อยๆทยอยกันเข้ามา ไม่มาพร้อมกันในวันเดียวด้วยนะคะเขาจะค่อยคือผลข้างเคียงเนี่ยจะค่อยๆทยอยเข้ามาวันละอย่างค่อยๆมาเซอร์ไพรส์ทำให้ตื่นเต้นทุกวันแล้วจะมาวันละอย่าง อันแรกก่อนเลยก็เริ่มจากเวียนหัว เวียนหัว เราก็โอเคเวียนหัวเราก็ไม่ค่อยเท่าไหร่ผ่านไปอีกสักวันหนึ่งพอเริ่มลุกขึ้นมาจากเตียงจะไปแปรงฟัน โอ้โห คลื่นไส้ละ อาเจียนละ หลังจากนั้นก็อาเจียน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 นี่ก็จะกลายเป็นพื้นฐานเวียนหัวกับอาเจียนจะกลายเป็นพื้นฐาน ก็จะมีสิ่งใหม่เพิ่มขึ้นมาอีกผ่านไปสัก 3-4 วันสิ่งใหม่ก็จะมาคราวนี้ท้องเสียละ ปวดท้องท้องเสียก็คือถ่ายเป็นน้ำวันละ 5-6 ครั้งจะลุกเข้าห้องน้ำก็ไม่ได้ลุกก็อ้วก ก็ต้องถ่ายมั่งฉี่มั่งอะไรทุกอย่างอยู่บนเตียงตรงนั้น ก็พอผ่านไปปุ๊บเราก็ยังไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นในอนาคตคุณหมอก็บอกว่าบางคนก็เป็นแค่นี้แหละ ไม่มีอะไรหรอก บางคนก็แค่นี้ เธอชิวๆสบายๆแค่นี้แหละไม่มีอะไรแล้ว แต่ไม่ใช่นะคะคือพอเวลาผ่านไปอีกสักพักหนึ่ง เอาละแผลที่ลิ้นอันแรกก็มาเยือน แผลที่ลิ้นอันแรกก็มาเยือนก็จะเจ็บนิดๆก่อน พออีกสัก 2-3 วันแผลใหม่ก็เกิด ผ่านไปอีก 2-3 วันคอก็มีแผลละคราวนี้คุณทานอาหารไม่ได้ละ ก็ต้องเจาะหน้าอก ให้ยาเข้าไปทางเส้นเลือดดำมาทุกอย่างเลยโปรตีนเกลือแร่อะไรก็เข้ามาเรื่อยๆทางนี้ คือถ้าเราไม่อยู่กับปัจจุบันเนี่ยนี่คือนึกย้อนกลับไปนะเวลานั้นว่าถ้าเราไม่อยู่กับปัจจุบันเนี่ยสิ่งที่จะเกิดกับจิตเราคืออะไรก็คือทุกวันเราจะนั่งคอยรอว่า เดี๋ยวมันจะเป็นอะไรอีก เราก็จะนั่งคอยคิดต่อแล้วว่า วันนี้เจ็บลิ้นโหยพรุ่งนี้สงสัยต้องเจ็บคอ เจ็บคอแล้วต่อไปมันจะเจ็บตรงไหนอีกแล้วแบบเดี๋ยวไม่กินอาหารไม่ได้กินอาหารไม่ได้ต้องเจาะคออุ้ยถ้าเจาะคอแล้วแบบยังไม่พอเขาต้องเจาะตรงไหนอีกแล้วเดี๋ยวจะติดเชื้ออีกไหมมันจะมีช่วงที่แบบช่วงที่ภูมิคุ้มกันเหลือศูนย์ปุ๊บเนี่ยคราวนี้ก็รอเลยว่าจะติดเชื้อหรือไม่ติดเชื้อ ซึ่งติดเชื้อไม่ได้แปลว่าจะติดเชื้อจากนอกห้องปลอดเชื้อนะคะคือเชื้อโรคจริงๆแล้วในตัวเราเนี่ยมันก็เวียนว่ายอยู่ในตัวเราอยู่ตลอดอยู่แล้วทุกวันเวลาที่เราภูมิดีเนี่ยเขาก็จะไม่เป็นไรแต่ถ้าเราภูมิไม่ดีปุ๊บก็จะติดเชื้อจากข้างในตัวเราเองเนี่ยแหละซึ่งถ้าเราไม่อยู่กับปัจจุบันเราก็อาจจะคิดไปแล้วว่าเดี๋ยวอาจจะติดเชื้อ จะติดเชื้อแล้วจะเป็นยังไง ซึ่งจริงๆแอคก็ติดเชื้อจริงๆนะคะก็คือเป็นไข้แล้วก็ติดเชื้อจริงๆ
แต่จริงๆเรื่องติดเชื้อเนี่ยก็เป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับเรื่องใจนะครับ คือ เป็นที่พิสูจน์กันมาแล้วแล้วหมอเองก็ยังบอกเราด้วยว่าถ้าเราเครียดเนี่ยภูมิมันจะตก นะครับเพราะฉะนั้นมันก็จะเสริมทำให้เชื้อเนี่ยมันติดง่ายขึ้น
ใช่
ซึ่งการมองโลกในแง่ดีการที่ไม่รู้ว่าที่เป็นทั้งหมดนะไม่รู้ว่าผมคิดอยู่ได้ยังไงแต่คิดจริงๆว่าแอบหายแน่ คือเราคิดว่านี่มันคือ ป่วยไปตาม plan นะ นี่คือ side effect ที่จะต้องเกิด ก็โอเคก็เป็นไปแต่ว่านั่นคือสัญญาณว่าคีโมทำงาน คีโมทำงานคีโมนี่ดีมากๆเลยมีประสิทธิภาพมากมัน burn ทุกอย่าง ในร่างกายแต่นี่คือคีโมทำงานเรารู้อยู่แล้วนี่ไม่ใช่เราไม่รู้ก่อนจะให้เรารู้อยู่แล้วมันจะเกิดนะครับก็โอเคคิดในแง่ดีตัวไปก็ตลอดเวลามั่นใจว่าหาย ครับเพราะหมอเคยบอกคำนึงบอกว่า ถ้าคิดว่าจะไม่หายประโยชน์กับมันคืออะไร มีประโยชน์อะไรที่คิดว่าจะไม่หาย คือหมายว่าถ้ามาคุยกันหลังจากหายแล้วก็คือหมายความว่า ก็ถ้ามันจะไม่หายมันก็ไม่หายอ่ะ จะมีประโยชน์อะไรอ่ะครับเราคิดว่ามันจะหายนี่สิถึงจะมีประโยชน์ถ้าเราคิดว่ามันจะหายแล้วเผอิญมันไม่หายก็ เราก็ดีที่สุดแล้วอะ เรามั่นใจว่ามันจะหาย นะครับก็มีอีกเรื่องนึงเรื่องสุดท้ายก่อนที่จะฝากไว้ มีสิ่งที่เรา make note มาว่าอยากจะฝากไว้เรื่องสุดท้ายในช่วงที่เราป่วยเนี่ยแอได้ทำสิ่งหนึ่งซึ่งผมรู้สึกว่าเขาดึงใจออกไปจากอาการป่วยตัวเองได้ดีมากๆคือการให้คนอื่น ด้วย คือ ช่วงที่ป่วยเนี่ยช่วงแรกเนี่ย เราหายป่วย ตัดม้ามเสร็จปุ๊บเนี่ยเราอยากไปอ่านหนังสือให้คนตาบอด นะครับแล้วก็ เราก็ไปคือ เราไปเจอห้องอัดเสียงให้คนตาบอดที่ห้างแห่งหนึ่งเต็มเอียดเลย ครับมันมีห้องมันมีไมค์เดียวมันก็เต็มยาวก็เลยบอกว่างั้นเดี๋ยวเราไปห้องสมุดคนตาบอดกันพอไปถึงเนี่ยปรากฏว่าคิวไปถึงเนี่ยปรากฏว่าจอดรถไม่ได้ แล้วก็ต้องเทรน1 ชั่วโมง ใช้คอม PC เนี่ยอัด หนังสือเขาโยนหนังสือกฎหมายอาญามาให้ผมอ่าน <laughs> ผมเป็นวิศวะ ผมก็ อ่านไปได้ใช้เวลาไปชั่วโมงกว่าอ่านไปได้บทเดียวก็เลยบอกว่าถ้างั้นเราทำไมเราไม่ให้มือถืออ่านล่ะ นะครับเราใช้มือถืออ่านแล้วก็ทำระบบให้มันไปรวมกันตรงกลางหลายๆคนจะได้ช่วยกันอ่านคนละบทได้นั่นคือจุดเริ่มต้นของ Read for the Blind ก็อันนั้นก็ทำสำเร็จมาเรียบร้อยพอป่วยรอบที่2เนี่ย แอดเลยได้อ่านหนังสือธรรมะเนี่ยให้คนตาบอดจากบนเตียง แล้วก็เป็นจุด เริ่มต้นของหลายๆเล่มที่เราเดินที่ผมจะเดินไปซื้อหนังสือธรรมะจากข้างล่างของโรงพยาบาลนะฮะ ตาม request ก็จะคนตาบอดเขาจะโพสต์เอาไว้ในอินเทอร์เน็ต คนตาบอดที่ใช้อินเทอร์เน็ตเก่งนะฮะจะโพสต์เอาไว้ว่าอยากอ่านหนังสืออะไรบ้าง นะครับถ้าเล่มไหนมีขายทั่วไปอย่างพระไพศาลอย่างอะไรต่างๆซึ่งจะมี request มาในนั้นผมก็จะไปซื้อมาและแอร์ก็มาอ่าน บนเตียง ให้คนตาบอดด้วยมือถือ ปลอดเชื้อด้วยนะครับว่าใช้ wireless อ่าน ก็อ่านคนละบทสลับกัน ก็ไปมาเนี่ยคนที่อ่านคือคนที่ได้ เราได้อ่านไปด้วย เดิมเราจะไม่ได้อ่านหนังสือเล่มนี้แน่นอนอยู่แล้ว พอเขาขอเราได้อ่านเขาก็ได้เราก็ได้ มันเป็นสิ่งที่ดึงใจเรามาจากความเจ็บป่วยได้เยอะเหมือนกัน
ใช่ก็คือถ้าใครที่แบบป่วยแล้วแบบต้องอยู่บ้านนะคะออกไปข้างนอกไม่ได้หรือว่าต้องอยู่ในโรงพยาบาลนานๆเนี่ยเราต้องหากิจกรรมอะไรที่มาดึงดูดใจเราให้มันไม่หมกมุ่นอยู่กับร่างกาย คือการที่แอได้อ่านหนังสือธรรมะเนี่ยมันก็ทำให้หนึ่งเราได้สมาธิด้วยเวลาอ่านเราก็ต้องมีสมาธิใช่ไหมคะสองเราได้รู้สึกถึงความอิ่มใจที่เราได้ทำดีให้กับคนตาบอดซึ่งมันทำให้เราลืมไปว่าตอนนั้นน่ะร่างกายเราเนี่ยมันกำลังเกิดอะไรขึ้นกับร่างกายเราบ้างนะเพราะฉะนั้นเราต้องพยายามที่จะดึงใจเราออกมาจากร่างกายให้ได้ ชวนให้จิตใจเราเนี่ยมันไปทำอย่างอื่นทำอะไรก็ได้ที่เราทำแล้วมีความสุขแอร์ก็ไม่ได้อ่านหนังสือธรรมะตลอด 24 ชั่วโมงนะคะส่วนใหญ่ก็จะดูซีรีส์เกาหลี นะคะ ซึ่งการดูซีรีส์เนี่ย
ดีมาก
ดีมากๆนะคะเพราะว่า ตอนทำงานเยอะๆเนี่ยไม่มีทางเลยที่เราจะมานั่งดูซีรีส์ติดต่อกันได้อย่างนี้แล้วถ้าเกิดเราอยู่บ้านดูซีรีส์ทั้งวันก็จะต้องมีคนอื่นมาบอกว่า เฮ้ยไม่ทำงานทำการเหรอไม่คิดจะแบบทำอะไรดีๆมีประโยชน์กว่านี้บ้างเลยเหรออะไรอย่างเงี้ย คือเราก็ไปคิดอย่างนั้นซะว่านี่ก็เป็นโอกาสที่เราจะได้แบบดูหนังดูอะไรที่เราอยากดูเนี่ย คือเราก็ดูไปเรื่อยๆนะคะนอกจากนั้นอ่านหนังสือให้คนตาบอดแล้วก็สวดมนต์แล้วก็กำหนดลมหายใจเข้าออกบ้าง นะคะสิ่งต่างๆเหล่านี้มันทำให้แอไม่ได้สนใจเลยด้วยซ้ำว่า ร่างกายเนี่ยมันกำลังเป็นยังไง คือพอเวลาที่มันเกิดอะไรขึ้นเราก็รับรู้ว่าอ๋อมันเกิดขึ้นแล้ว แล้วเรา ก็จัดการกับมันไปตามปรากฏการณ์ธรรมชาติที่มันเกิดขึ้นมาเจ็บเราก็รู้ว่าเจ็บแล้วเราก็พยายามหยุดความคิดเราไว้ที่แค่เจ็บเจ็บแค่นี้เราก็รู้แค่เจ็บแค่นี้เราไม่ปรุงแต่งไปต่อว่าอุ๊ยเดี๋ยวมันต้องเจ็บมากกว่านี้อีกเอ้ยเราจะทำยังไงถ้าเรากินข้าวไม่ได้เฮ้ยแล้วเดี๋ยวต้องรีบบอกพยาบาลให้แบบเอายามาหรืออะไรคือเราจะไม่ปรุงแต่งต่อคือพอเจ็บปุ๊บโอเคเจ็บรู้ว่าเจ็บ รีบเลยค่ะรีบเอาใจไปจดจ่อกับแบบลูกทาสตอนต่อไปแบบเปิดเลย <laughs> อะไรอย่างนี้เลยนะคะคือมันเป็นอะไรที่เราช่วยเหลือตัวเองได้เราช่วยเหลือตัวเองได้คือช่วยจิตใจตัวเองได้ เพราะพยาบาลกับหมอเนี่ยเขาไม่มาช่วยเรื่องจิตใจเราอยู่แล้ว นะคะไม่ใช่หน้าที่ของเขาอยู่แล้วที่เขาจะต้องมาช่วยจิตใจเราเพราะฉะนั้นพอเราเจ็บลิ้นเจ็บฟันเจ็บปากเจ็บอะไรก็ตามเขาก็จะเอายามา แล้วเขาก็จะออกไป แต่ว่าเราสิคะที่ต้องอยู่กับมัน เพราะฉะนั้นคือสิ่งที่เราทำได้คือเราดึงใจเราเนี่ยออกไปทำอย่างอื่นที่เรามีความสุขซึ่งการอ่านหนังสือให้คนตาบอดเนี่ยมันได้สองอย่างที่นัทบอกจริงๆก็คือเราได้มีความสุขคนรับก็ได้ประโยชน์ ก็อีกอันหนึ่งก็คือที่เราทำในห้องปลอดเชื้อเชิญเล่าอันนี้ด้วยก็ได้
เล่าสั้นๆแล้วกันคือเราก็ทำอันนี้ช่วยอ่านหน่อยนะก็คือมีคนตาบอด อันนี้นอกเรื่องนิดนึงคนตาบอด มีลูกสองคนเพื่อนผมเป็นคนตาบอดที่รู้จักกันจากตอนที่ทำ Read for the Blind นั่นแหละ นะครับเขาส่งตารางสอนเป็นไฟล์รูปมาให้บอกว่าขอตารางสอนไปโรงเรียนสอนภาษาอังกฤษอยากให้ลูกเรียนพิเศษภาษาอังกฤษ เขาส่งมาเป็นรูปอ่านไม่ได้คือถ้าเขาส่งมาเป็น text เนี่ยคนตาบอดจะอ่านได้คือให้คอมพิวเตอร์มันอ่านให้ฟัง เขาส่งมาเป็นรูปอ่านไม่ได้ก็ส่งมาให้ผมอ่านผมก็อ่านให้ฟังตอนกลางคืนในห้องปลอดเชื้อนะครับอ่านใส่ WhatsApp ส่งกลับไปให้ บอกเอ๊ะถ้าเกิดว่ามีหลายคนรอที่จะอ่านล่ะจะดีไหมถ้าเกิดผม หลับหรือผมไม่ว่างทำยังไงอะไรเงี้ย ก็ตอนแรกคิดว่าจะสร้างแอปสักอันหนึ่งไปมาเอ๊ะ Facebook เนี่ยแหละคนตาบอดใช้เก่งอยู่ละ ใช้เก่งมากนะคนตาบอดแต่ว่าคงจะอ่านรูปไม่ได้อยู่ดีแต่ว่าต้อง โพสต์รูปมา ก็เลยเปิดเพจคืนนั้นเลย รูปแรกก็คือรูปประตูห้องปลอดเชื้อ ถ่ายส่งให้แอร์แอร์ลองพิมพ์คอมเมนต์กลับมาผมเปิดฟังแบบทำเป็นคนตาบอดมาเปิดฟังดู มัน work มัน work ก็เลยตั้งเพจช่วยอ่านหน่อยนะ ครับก็ตอนนี้ก็มีสมาชิกถ้าใครสนใจจะช่วยคนตาบอดอ่านอะไรก็ อันนี้การกุศลล้วนเลยนะครับก็ยินดีเลยลอง search คำว่าช่วยอ่านหน่อยนะใน Facebook จะมีคนตาบอดเข้ามาโพสต์พวก ข้อสอบที่เขาจะต้องติว อาจารย์ส่งชีตมาในห้องเรียนเนี่ยเขามีทั้งคนตาบอดและคนตาดีเขาจะถ่ายรูปก็ขึ้นมาแล้วก็อ่านให้เราก็ได้ช่วยอ่านให้คนตาบอดอีกอันหนึ่งในนั้นนะครับก็สุดท้ายนี้อยากจะให้แอร์ฝากเป็นกำลังใจหรือมีแนวคิดอะไรมีคำถามสุดท้ายแล้วนะ
ค่ะก็อยากจะบอกว่า ถ้าเกิดว่า เราต้องพบกับความเจ็บป่วยนะคะหรือว่าพบกับความทุกข์อะไรก็ตามที่ผ่านเข้ามาในชีวิตเนี่ย สิ่งหนึ่งที่ตัวเองคิดว่าได้จากธรรมะมากๆเลยอะแอนคิดว่าคำสอนหนึ่งที่สำคัญที่สุดเลยก็คือว่าเวลาที่เราเจอกับความทุกข์เนี่ยให้เรามองเห็นทุกข์ก็คือเราเห็นมันใช่ไหมคะแต่ว่าเราต้องไม่เป็นทุกข์อันนี้จำไม่ได้ว่าเป็นคำสอนของครูบาอาจารย์ท่านไหนนะคะแต่ว่าเป็นสิ่งที่ตัวเองเนี่ยพยายามที่จะใช้อยู่ตลอดเวลาที่ตัวเองไม่สบายก็คือ เรามองเห็นว่าปรากฏการณ์ทางร่างกายเราเนี่ยมันกำลังเสื่อมไปแล้วก็กำลังจะเปลี่ยนแปลงไปตามความเจ็บป่วยนะคะมันเป็นเรื่องธรรมชาติของสิ่งมีชีวิตทุกอย่างนะคะที่ร่างกายเสื่อมแน่นอนจะช้าหรือเร็วแต่ว่าเราไม่จำเป็นที่จะต้องทุกข์ใจ นะคะเราไม่จำเป็นที่จะต้อง ไปปรุงแต่งว่าเนี่ยมันคือกายของเราแล้วเรากำลังทุกข์ไปกับกาย นะคะคือปล่อยให้กายเป็นไปตามสภาพของมันเถอะค่ะเพราะว่าสักวันหนึ่งอ่ะ มันจะต้องสลายจนกระทั่งไม่เหลืออะไรเลยอยู่ดีนะคะเพราะฉะนั้นมันจะช้าหรือจะเร็วมันต้องเกิดแน่นอนเราก็เป็นผู้มองมันอันนี้คือตัวเองก็ยังทำไม่ได้ 100% นะคะทุกวันนี้ก็ยังลุ้นอยู่ทุกวันว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับเราต่อไปก็คือเราก็ยังไม่ได้ตรัสรู้หรืออะไรทั้งนั้นแต่ว่า เราก็มีธรรมะ เป็นที่พึ่งนะคะเราก็ไม่เคยละเลยที่จะปฏิบัติธรรม นะคะเราก็อ่านหนังสือธรรมะอยู่ทุกวัน ในรถก็มีซีดีธรรมะเปิดอยู่ตลอดทุกวันนะคะแล้วก็สวดมนต์ทุกวันนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งต่างๆเหล่านี้เราเชื่อว่าถ้ามันเกิดอะไรขึ้นกับเราอีกเรามีธรรมะเป็นที่พึ่งค่ะ เรามีคุณหมอเรามีพยาบาลเป็นที่พึ่งที่จะรักษากายแต่สักวันหนึ่งอ่ะมันก็จะรักษาไม่ได้ แน่นอนอันนี้แน่นอนเป็นเรื่องแน่นอนของชีวิตถูกไหมคะแต่ใจอะค่ะเรารักษาได้แน่นอนเหมือนกัน เพราะว่าใจนี้ไม่ตายไปกับร่างนี้จริงไหมคะใจนี้ไม่